กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยวันนี้เราจะมาก็ลืมอ่านอะ
มาเล่นกันต่อเลย เอา ทุย
เหี้ย
ฟังเพลงตามไปด้วยนะครับ
มือปืนจริงๆกู
เอาทำไมสะดุด
รู้เว้ย
เอา
เพลงสะดุด เพลงสะดุดหรือเปล่า โอ้โหเก็บคนแม่งเรียบเลย
มาเริ่มสะดุดแล้ว เอาเพลงเนี่ย ก็
นะมึงก็สะดุดกูอยู่ได้ เออ โอ้เลี้ยงเพลงมันสะดุดจัง โอ้ มาช้าจริง เอาเพลงกูไหม แต่กูไม่เพลงหยุดนะ มึงพวกมึงอะดักกันเต็มเลย นี่ไม่แม่เราเลยอะ99โอ้บัตตับ ไปจากด้วยกู อยู่ในฐานเราโอ้โห สีฟ้าไอ้สีแดงสีแดงเลี้ยงเลือกสีแดงแล้ว เร็ว
เอาเลือกแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไง ด่านนี้ต้องสไนเท่านั้นน่ะในทีมสีฟ้า โคตรเนียนอ่ะ โอ้โหเถื่อนกันจริงๆ
ไอ้วัดตอนไหนวะ
ตายไหม
ข้างหลังข้างหลัง
โป้ง
ปง
แหลกแหลก
เออใครเล็งกูวะตัวไหนอ่ะ
ข้างในไอ้สไนเดี๋ยว โอ้ ว่าแล้ว
ไหนวะตัวไหนอยู่ไหน
สไนอยู่ในทีมสีฟ้า
เออ
ไม่เห็นเหรอเนียนเหรอ โอ้ยโดนสไนถอย ใครไม่สู้อยู่กันทั้งบนไม่บอกกู โน่นน่ะสไนเอาเลี้ยงเห็นไหม
เออ ไหนอ่ะ
โน่นน่ะ มึงไม่เห็นมึงก็ควายแล้ว
ไอ้ฝั่งเราได้ตัวไหนแล้ว
มึงไม่เห็นมึงก็ได้บุญแล้วกูตาย
ไหนวะ
มึงลองมองดูดีๆอ่ะ มึงจะเห็นหัวสีฟ้าๆอะไรเรื่อยๆ
เพื่อ อีกอ่ะ มันอยู่ตรงไหน
กูเห็นนะใครว่ากูไม่เห็น
ไม่ใช่นะไปไม่ ไหนนี่สะท้อนน่ะยิงกู ดูไงกูเห็นละ
เฮ้ย กำลังขึ้นไปเลยตาย ขอได้สไนดิ มือกูโปป่า เปิดอีกเปิดอีก นั่น ขอให้ตายหายกันไปทั่วเลย
เออ
โอ้ยตาย
กูได้ตัวไหนอ่ะ
กูยังไม่ได้ โห
เอื้ออีกอะ
นั่นแหละ
ไหนอยู่ไหนวะ
กูบอกให้ปะ
ฮะ
มึงไม่เห็นนะมึงตาเซอร์ไง ขนาดกูยังเห็นได้เลย
นี่ไง
เกิดใหม่เกิดใหม่มึงเกิดใหม่มึงเกิดใหม่ดิมึงเกิดใหม่ดิ ไม่งั้นเหรอมึงแย่นะ นั่นตายหาแล้วได้สไนไป มือโปรสไน
เอาโอ้โห
โอ๊ยเบกกิ้งปองตายค่ะ ขอได้สไนโอ๊ย ได้ของกากาก มามีดแทงคนได้
เออ
นั่นมึงตายเพราะเยี่ยนั่นใช่ไหม โอ้ยยังเพลงมันสะดุดเหรอ โห วัดตัด
ไอ้บุกประดับตัว
โอ้โห What the fuck What the fuck
เฮียเนี่ยแม่งตายยากจริง
เอ้ย ข้างบนน่ะข้างบนฐานน่ะเลี้ยง
ๆเยอะจะบอก
เอาหายไปไหนกันหมดปะ โอ้เนียนเนียนตายเนียนตาย กูว่ามันมาตรงนี้กัน เยอะกันสุดท้าย
โอ๊ยโอ๊ยตีนกู
เฮ้ยเราจะได้เลยจริงตกตาย เว้ย ฝั่งเรามันกากขึ้น เพราะทีมสีฟ้าโง่ แต่ก็ชอบสีฟ้านะ ลงไปบุกไปมัน
ไม่ได้จะไหนอีกละ
ใครวะ
สีน้ำเงินอะไอ้นั่นอะไอ้คนเดิมอะเอื้อ
ชอบปากกาชอบปากกา ไม้พี่ปองไม่ขาด ปั๊มคะแนนปั๊มคะแนน
อ๋อมันอยู่หลังกล่องใช่ไหม sniper อะ
เออหลังตึกอะหลังตึกอะสูงสูงอะ หลังตึกที่มันไม่ค่อยสูงอะ มันจะสูงไม่ง่ายเพราะมันจริงๆแบบ ระยะประชิดไงจริงๆระยะประไกลระยะประไกล
บึ้งเฮด
ข้างหลัง นั่นตาหาไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
เออ I believe you baby
ชอบปากกาเอ้ย โทรศัพท์แม่กูอะ โทษที กูได้คาตานะ พี่ขาด เอาคณะไปแทงบอล
Go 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 อื้อ
เออชด
อื้อ
มึงได้สไนแบบไม่มีหัวมึงได้สไนแบบไม่มีหัวนะ ตอนตายเลย มึงได้เฮียอะไรไปอีก One more time to say we can about say goodbye แล้วเจ้าจะเรื่องอีกเดียว คัชชาคัชชาโก โอ้ยโอ้ยมันยิงเอ้ย โอเลี้ยงอยู่ไหนเนี่ย
อุ้ยเหี้ยทันดูแล้วเพื่อนลูกบอลคิว ว้าย
ตายไหม
ก็
นู่นนู่น
อาบูลี
ป้องไอ้ยไม่เอาไม่เอาจะเอาสไน ได้สไนคืนแล้ว ตาย ไม่ แม่งขี้บุกว่ะ ไอ้เหี้ยแค่แบบไม่บอกกากนี่มันยิงกูตาย ปืนหมดสีท่า เฮ้ย
ทำไมกูได้แต่ปืนแบบนี้
โอ้เลี้ยงไม่ต้องเสียใจ เรามีพวกที่เก็บไว้หมดแล้ว ไอ้นั่นตายจริงตุ๊ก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  ได้กากกว่ามึงอีกโอเลี้ยง
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
กูยังไม่สะบัดเลย ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe เลยก็แชร์ให้เพื่อนดูกันด้วยบาย